และรับชมเส้นทางบันเทิงได้ต่อด้วยละครทางเสือผ่านจะนำเสนอเป็นตอนจบนะคะ และวันศุกร์หน้าติดตามชมละครสามีชั่วคืน จะนำเสนอเป็นตอนแรกค่ะ พุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้เศรษฐันทัตโทเศรษฐัมเปติฐานัง ผู้ให้สิ่งประเสริฐย่อมถึงฐานะที่ประเสริฐและปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะ ทางการจีนเตรียมบังคับใช้มาตรการห้ามเยาวชนเล่นเกมออนไลน์ เกินสัปดาห์ละ 3 ชั่วโมง เราปิดท้ายไปที่ภาพนี้ สวัสดีค่ะ